สรุปสาเหตุยังไม่รู้นะครับ
อย่างที่ผมเข้าไปยึดได้ไม่ได้ ก็จะมีเอ๊ะ
ก็เป็นเหมือนเหมือนเสา
สัญญาณนั่นเอง
แล้วก็เป็นตัว setting กับ control
ที่เราเคยไปค้นเจอครับ
อันนี้ก็มันเป็นตัวใหม่ รุ่นใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ นะพี่เพราะว่าถ้าโทรมัน มันไม่จำเป็นต้องวิ่งครับไอ้ที่มันเอาไปใส่รถวิ่งเนี่ยก็คือมันเอาไปปล่อย เอส เอ็ม เอส
หมายหมายเลขเดิมแต่ว่าโทรหาเหยื่อ
นั่นแหละศักยภาพมันมันวันหนึ่งได้เยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้ว่าเนี่ยครับอันนี้คือหนึ่ง
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดซิมในเนี่ย
ในทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง
สี่ แถวหนึ่งสามสอง
สามสอง
สี่นี้ร้อยยี่สิบแปดสามเครื่อง
เต็มเต็มแม็กเลยป่ะหกเจ็ดพันครั้ง
เต็มเต็มแม็ก
อ่าโอเค
แล้วก็ตรวจสอบอีเมียก็พบว่าเป็นเป็นใช่ครับ
มากี่คนคนเดียวอ่ะ
คนเดียวครับ
หยางหยางฉวน อ่าโอเค
ครับที่ในสัญญาครับ
นี่ทำทำสัญญาเมื่อไหร่
มีรูปหน้าอยู่
นี่ไอ้ไอ้นี่ใครมาไม่ใช่ผู้เสียหายอ่าโอเค
นี่คือคนรถรถมาส่ง
อืมอืมโอเค
เข้ามาโดยแก๊ป
หลอกอ่ะ เดี๋ยวแม่งกำลังหลอกอยู่ว่ะ เนี่ยมันแสดงมันใช้งานอยู่อ่ะเนี่ยถ้าไฟกระพริบเนี่ย อ๋อ
ตอนนี้คนร้ายอาจจะรู้
อ้วนหลัง
ล่าสุดคือวันที่สองต่อสาม
แสดงว่าคนคนมาเช่าเนี่ย มัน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 ขึ้นมันก็ต้องขึ้น
แอร์ตัวเดียวตัวเดียว
แค่นี้พอเหรอ มาถึงแอร์มันแค่นี้เครื่องมันจะเครื่องมันร้อนไหมเนี่ย เปิดยี่สิบหนึ่ง
สอง
สอง
แล้วก็สามลงซิงค์ซิงค์ล้างจาน
อ๋อมี
มีครัว
แบบแบบนี้เลยแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ที่เรียกเครื่องอะไรวะเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่องซิมบ็อก
อ่าโอเคอธิบาย
จากจากเคสไอบีครับก็คือเราสืบทราบจากผู้เสียหายที่ถูกหลอกครับเป็นเบอร์โทรศัพท์เก้าหนึ่งเก้าเก้า
เก้าหนึ่งเก้าเก้าคือ
เป็นสี่ตัวลงท้ายครับ
อ๋อลงลงท้ายด้วยเก้าหนึ่งเก้าเก้า
ครับเสร็จแล้วก็
เก้าหนึ่งเก้าเก้าเฮ้ยเบอร์นี้มันเคยโทรหาพี่อยู่อ่ะ เก้าหนึ่งเก้าเก้า
แล้วก็ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ครับก็พบความเชื่อมโยงถึง สิบสี่ เคส ความเสียหายประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท
ไอ้เบอร์เก้าหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยโทรเคยโทรหลอกแล้ว
หลอกแล้วประมาณ
กี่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 เดือนกี่วัน
เดือนเดือนเดียวครับ
เดือนเดียวหลอกได้สิบสี่เคสแล้ว
ครับที่สำเร็จครับ
อ่าอ่า
ก็เสียหายหนึ่งล้านสองแสนบาทครับ
ล้านกว่าบาท
ครับก็ตรวจสอบข้อมูลการใช้งานก็พบว่าอยู่แถวบริเวณไซม้าท่าอิฐเนี่ย
อ่า อยู่ที่แล้วหลอกที่ไหนบ้างที่ได้ล้านกว่าบาทเนี่ยหลอกที่ไหน
อ่าทั่วประเทศเลยครับ
อ๋อนี่นี่หลอกหลอกไปทั่วเลยแต่ว่า แต่ว่าได้เป็นล้านกว่านี้ได้
ใช่ครับ
อีกสิบสี่เคสนี่ทั่วประเทศ
ครับ
อย่างเช่นจังหวัดไหนบ้าง จำได้ไหม
ที่เราได้บางใหญ่
บางใหญ่ครับ
มีนนท์มีบางใหญ่และมีที่ไหนอีก
ทางเหนือใต้ครับ
เหนือคือที่ไหน
เหนือน่าจะเชียงใหม่สตูล
เชียงใหม่แล้วก็ใต้ก็ที่สตูลแล้วมีที่ไหนอีก
พัทลุง
พัทลุง
แล้วก็ในนองครับ
เหรอ
ครับ
อ่า
ครับ ก็พอตรวจสอบข้อมูลการใช้แล้วก็พบการใช้อยู่ที่บริเวณตำบลไทรม้า
ก็คือที่นี่แถวๆนี้โอเค
ครับโดยโดยการโทรนะครับพี่ข้อมูลการใช้นะครับ ก็คือวันหนึ่งวันเนี่ยโทรประมาณหกพันถึงเจ็ดพันครั้งต่อหนึ่งวัน คืออาจจะโทรรับสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างครับ
โทรวันเป็นพันครั้งเลยเหรอ
หกถึงเจ็ดพันครับโดยเฉลี่ย
ต่อวันนะนะ
ต่อวัน
เอ็มโทรโทรทุกวินาที